Toyota Corolla Cross มือ 2 นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถใช้งานที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับตอนนี้เลยนะคะ ใครมองหา crossover มือ 2 ไว้ใช้งานอยู่นะคะนุชแนะนำกับเจ้าตลาดอีกหนึ่งแบรนด์เลย Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2020 เลยนะคะ ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 107,000 โลเท่านั้น บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันสภาพสวยเกรด A ภายในนะคะไม่มีช้ำเลย สวยกริบผ่อนต่อเดือนนะคะคันนี้ประมาณ 12,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรายละเอียดคันนี้สามารถโทรติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์โทรด้านล่าง ใครที่ไม่อยากพลาดในคลิปนี้นะคะ บอกเลยว่าดูให้จบคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ ไปรับชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือ 2 กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้จัด crossover มือ 2 มาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถใช้งาน 2 ระบบเลย บอกได้เลยว่าคันนี้ค่อนข้างขายดีมากๆ และใช้งานค่อนข้างดีเลยนะคะ กับเจ้าตลาดของเรา Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium Safety ตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้มาในปี 2020 กับบอดี้สีดำนะคะ บอดี้โครงสร้างเดิมโรงงานรอบคันรับประกันความสวยความเดิมมาให้แล้วนะคะพี่ๆท่านไหนที่มองหารถ 5 ที่นั่ง ไว้ใช้งานหรือเป็น crossover มือ 2 นะคะ นุชแนะนำคันนี้หนึ่งทางเลือกเลย ราคาเพียงแค่ 739,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนต่อเดือนคันนี้อยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทตลอดอายุสัญญาสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีนะคะ คันนี้ยังได้รับดอกเบี้ยสุดพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้น 2.39%เพียงเท่านั้นเลยนะคะ สนใจรายละเอียดคันนี้ดูคลิปจบแล้วโทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันได้เลยนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าใช้งานบ้างและราคาคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนเรามาดูได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ได้เป็นตัวท็อปแล้วนะคะพี่ๆขาและบอกได้เลยว่าออปชั่นฟังก์ชันมีมาให้ค่อนข้างครบเลย กระจังด้านหน้าดีไซน์ด้วยสีดำเนี่ยแล้วก็พร้อมสีโครเมียมตัดสวยๆแบบนี้อยู่สภาพเดิมนะคะมาพร้อมกล้องรอบคันมีมาให้แล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยค่ะไฟ Daytime Running Light อยู่สภาพสวยไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ขาสเกิร์ตรอบคันนะอยู่สภาพสวยเดิมไม่มีริ้วรอยแตกหักแตกร้าวเลย สวยกริบแบบนี้นะคะมาพร้อมฝากระโปรงเดิมโรงงานเหลี่ยมสันคมๆไม่มีริ้วรอยรักยิ้มหรือว่าริ้วรอยสะกิดหินรอยบุบไม่มี เดิมโรงงานนะคะสีดำสวยๆเงาๆแบบนี้เดิมโรงงานอีกเช่นเดียวกันนะคะโป่งซุ้มล้อเดิมเลยคุณพี่ขาได้เป็นแม็กลายสปอร์ตสวยๆแบบนี้มาให้แล้วอยู่สภาพสมบูรณ์ ไม่มีริ้วรอยนะคะ การเบียดฟุตบาทมาเลยนะคะแม็กขอบ 18 และดอกยางคันนี้นะคะ ได้ยางปี 2024 แล้วทั้ง 4 เส้นเลยคุณพี่ขาได้ดอกยางปีใหม่ด้วย ภายในโป่งซุ้มล้อสวยเนียนกริบแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างค่ะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ เป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะมีไฟเลี้ยวด้วยเนี่ยแล้วก็กล้องด้านข้างนะคะมีมาให้สวยๆแบบนี้เลยออปชั่นจัดเต็มมาก 739,000 บาทเท่านั้นคุณพี่คะราคาหายจากป้ายแดงไปหลายแสนแน่นอนคุณพี่ แล้วได้สภาพน้องๆป้ายแดงคุ้มค่าแน่นอนนะคะกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมโตโยต้านะคะสำหรับรุ่นนี้มือเปิดเป็นสีดำแล้วสีเดียวกับตัวรถสวยๆ และสำหรับภายในคันนี้นะคะคุมโทนด้วยสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยคุณพี่คะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลช็อกโกแลตสวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นแบบโอ้โหดูแบบ luxury หรูหรามากภายในนะคะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction มาพร้อมจอ touch screen นะคะกล้องรอบคันนะแล้วก็เกียร์ออโต้โหมดต่างๆ มีให้เล่นอีกมากมายเกียร์ออโต้สวยเดิมภายในกริบมากเลย คอนโซลหน้าสวยกริบแบบนี้ไม่มีริ้วรอยเลย ซอกประตูนะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้วค่ะ ไม่มีร่องรอยการพลิกคว่ำมาชนหนักมาหรือว่าเปลี่ยนประตูมา แผงประตูอยู่สภาพสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะน็อตโครงสร้างต่างๆนะคะ อยู่สภาพเนียนกริบเลยคุณพี่ และในส่วนของรายละเอียดตัวเสาบีคันนี้นะคะน็อตเดิมโรงงานค่ะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขนะคะ แล้วก็แผ่นเพจนะสีดำเดิมโรงงานวันเดือนปีผลิตนะคะ ตรงกับสำเนารถแน่นอนนะคะภายในนะ ตัวเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเลยสวยกริบนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถ5ที่นั่งที่ค่อนข้างขายดีมากคุณพี่ขาต้องแนะนำเลย เป็น crossover ที่ใช้งานดีและประหยัดน้ำมันราคาคุ้มค่านะคะกับ Cross มือ 2 ของเรา วันนี้เพชรยนต์จัดมาให้ค่อนข้างหลายคันเลย และเจอคันนี้ราคาดีนะคะไม่ใช้งานเพียงแค่ 100,000 กับอีก 7,000 โลเท่านั้น ถือว่าการใช้งานไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะคะกับรถปี 2020 รถมือ 2 แต่สภาพบอกเลยว่าเกรด A แน่นอนค่ะคุณพี่คะเรามีการคัดคุณภาพมาให้แล้วคันนี้เป็นรถใช้งานมือเดียว กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมโตโยต้านะคะมือเปิดได้เป็นสีดำนะคะ และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ได้เบาะหนังสีช็อกโกแลตเช่นเดียวกันนะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้นี่นะคะ มีที่พิงแขนวางแก้วแอร์ตอนหลังมีมาให้ภายในสวยเนียนกริบตัวเบาะนะคะยังพับลงได้อีกด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ เก็บสัมภาระต่างๆ ได้สบายเลยนะคะโอ้โหกว้างมากนะคะ แล้วก็ซอกประตูเดิมๆกริบๆแบบนี้นะคะน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมแผงประตูด้านข้างเนียนกริบเดิมแบบนี้เลยนะคะเมคอาร์คแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมโป่งซุ้มล้อทั้ง4ล้อไม่มีการพลิกคว่ำมานะคะ ได้เป็นแม็กเดิมแม็กอยู่สภาพที่สมบูรณ์จากโรงงาน สภาพ 100% มากเลยนะคะโป่งซุ้มล้อไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำมาแน่นอน สีด้านข้างเรียบเนียนสีไม่มีผิดเพี้ยนเหลี่ยมสันนะคะโอ้โหบอกเลยว่าเนียนกริบ คันนี้บอดี้สีดำด้วย ใครชอบสามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยคุณพี่ขาตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ไฟท้ายด้านหลังอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวกันชนนะคะเดิมๆเลยคุณพี่โครงสร้างต่างๆนะคะ เนียนกริบ ตาสัญลักษณ์ Corolla Cross นะคะอยู่สภาพเดิมหรือว่าตัวไฮบริดเนี่ยก็เดิมเลยนะคะ จากโรงงาน ไฟท้ายไม่มีริ้วรอยแตกร้าวนะคะ เนียนกริบเลย กระจกด้านหลัง part เดิมที่ปัดน้ำฝนเดิมสปอยเลอร์หลังมีมาให้ครบแล้วแบบนี้พี่ๆขาใครตามหาอยู่นะคะ โทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่าง ประตูด้านหลังไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เปิดขึ้นมาห้องเก็บสัมภาระกว้างขวาง เก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆแน่นอนนะคะ ด้านท้ายตัวรถไม่มีการโดนชนท้ายมานะคะน็อตแต่ละจุดอยู่สภาพเดิมเลยน็อตเดิมๆโรงงาน สเปคเดิมโรงงานแน่นอนค่ะ โครงสร้างต่างๆ เช็คได้ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะ ในส่วนของรายละเอียดห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ถือได้เลยว่าเก็บกระเป๋าเดินทางได้จุกๆ อุปกรณ์เสริมนะคะ เครื่องมือปะยางมีมาให้ครบแล้วนะคะจากโรงงานมีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ อยู่สภาพเนียนสวยกริบเดิมนะคะ ภายในหรูหรา เบาะหนังสีแดงนะคะ แล้วก็ได้เป็นบอดี้รถสีดำซึ่งสวยมากคันนี้บอกเลยนะคะ ปี 2020 ราคา 739,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้เรทฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ไฟทงไฟท้ายนะ เนียนกริบเลยตัวสีไม่มีผิดเพี้ยนโป่งซุ้มล้อนะ ทั้ง 4 ล้ออยู่สภาพเดิมเลย แม็กไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมา นี่คือรถมือสองนะคะ ภายในโป่งซุ้มล้อเห็นได้ชัดเลย เบ้าชงเบ้าโช้คต่างๆ นะ เนียนเลยคุณพี่นะคะ สวยเดิมค่ะคุณพี่ค่ะคันนี้เราคัดมาให้แล้วเราการันตีโครงสร้างมาให้ด้วยนะคะ เดิมโรงงานทั้งคันนะนี่พร้อมโลโก้สีโครเมียมสวยๆนะคะใครตามหารุ่นนี้ไว้ใช้งานนะคะแนะนำได้เลยคุณพี่ขาคันนี้ 739,000 บาทเท่านั้น ไมล์ 107,000 โลค่ะ คุณพี่ขาเหลี่ยมสันต่างๆ ตัวสีนะ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยสีด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยรักยิ้มเลยคันนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บรายละเอียดเยอะแล้วคันนี้นะคะ ได้ไปคือคุ้มค่าแน่นอน อ่ะภายในออปชันมีมาให้ค่อนข้างล้นนะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ เสา B น็อตเดิมโรงงานนะคะน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนน็อตสวยๆ สติกเกอร์มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อย จอนะคะมีมาให้ใหญ่ ๆ แบบนี้ด้วย เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันนิดนึง อ่ะ ขออนุญาตนะคะสตาร์ทเครื่องโชว์นิดนึงเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ คันนี้ได้เรือนไมล์แท้เลยนะคะ ไมล์ใช้งาน 107,605 กิโล เรือนไมล์สีฟ้าสวยเดิมมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้แล้วสมบูรณ์เลยคุณพี่นะคะ สภาพไม่มีช้ำเลยนะคะ พวงมาลัยเดิมๆสวยๆ นี่นะคะ หมวดนะคะระบบเขาเรียกว่าอะไรนะ การรถออกนอกเลนนะคะ แล้วก็หยุดแบบออโต้มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงนะ ในตัวพวงมาลัยมีมาให้เล่นหมดเลยนะคะ มาพร้อมจอทัชสกรีนนะ คันนี้มีมาให้อีกด้วยนะเชื่อมต่อในส่วนของนี่นะคะ สั่งงาน Siri บลูทูธมีมาให้ Apple CarPlay โทรศัพท์นะได้หมดเลยนะคะ คันนี้ฟังก์ชันมีมาให้ค่อนข้างจัดเต็ม และในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะคะ กล้องรอบคันมีมาให้อีกด้วยนะคุณพี่ขานี้เลย กล้องรอบคันมีมาให้หลังคาสลูปถือว่าออปชันที่มีให้มาครบมากเพียงแค่ 639,000 บาท คุ้มค่ามากๆพี่น้อง บอกเลยว่าได้ไปสวยแน่นอนค่ะ คันนี้นุชคัดมาให้แล้ว ใครมองหาอยู่นะคะ Toyota Corolla Cross มือ 2 นะคะ แนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ คุณพี่ขาคันนี้สวยน่าใช้มากๆเลย Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2020 นะคะ รถใช้งานมาแค่มือเดียวเท่านั้น สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้นะคะ สามารถสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะ คุณพี่คันนี้สวยคุ้มค่าประหยัดแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพยังสวยเดิมแค่ไหนไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยอยู่สภาพที่สมบูรณ์ค่ะคุณพี่ โครงสร้างต่างๆนะคะ เดิมโรงงานตัวน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนไม่มีร่องรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มคานหน้าอยู่สภาพเดิมนะคะคันนี้บอกได้เลยว่ามี warranty แบตเตอรี่นะคะ ตัวไฮบริดเนี่ยนะคะ มี warranty จากศูนย์เหลืออยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็น็อตยึดฝากระโปรงสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะกริบกริบนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยคุณพี่ค่ะเมคอัพแต่ละจุดแผ่นกันความร้อนสติกเกอร์นะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แล้วเรียบร้อยค่ะ ใครมองหาอยู่นะคะกับ Toyota Cross มือ 2 นะคะนุชแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยคันนี้ สวยคุ้มประหยัดแน่นอนสนใจโทรหานุชได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างสำหรับวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ช่องของนุชด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถสวยๆเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ